ก็ฉันรู้แค่นี้รู้แค่นี้รู้แค่นี้ไม่ธรรมดา ฉันรู้แค่นี้รู้แค่นี้รู้แค่นี้ไม่ได้นอนแน่เลย เปิดเพลงให้มันเสียงดังดัง
เดี๋ยวให้ต้นพูดเลยได้ครับอ่า
ครับก็ เดินหน้าหน่อยใช่ไหมครับ โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นครับขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว ครับก็นะครับขอบคุณมากๆนะครับก็เป็นเข็มทองนะครับก็เบสสามเดือนติดแล้วนะครับก็คือทำงานหนักมากนะครับแล้วก็ สนุกนะครับกับการทำงานก็ขอบคุณมากๆนะครับ อ่าชื่อ แนะนำชื่อเนาะ <laughs> นะครับก็ชื่อต้นนะครับพลันเทียนสารนะครับแล้วก็คุณปอปอพูดไหม เอาเอาเลยใช่ไหมนะครับคุณปอนิชลีเทียนสันนะครับก็ผู้เปิดโอกาสนะครับเป็นผู้ให้กำเนิดคุณปอนะครับเป็นพ่อตาแม่ยายผมเองนะครับนักธุรกิจแอมเวย์ระดับแพลตินัมสองผู้สถาปนาและทัพทีมครับว่าที่มรกตครับอาจารย์ประเสริฐจันทร์กันนะเทียนสันครับ ครับก็นะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับเราก็ขอบคุณ upline นะครับขอบคุณทีมงานทุกๆท่านนะครับขอบคุณ ทุกๆหยาดเหงื่อแล้วก็นะครับกำลังใจนะครับบนการเดินทางนะครับในถนนแอมเวย์นะครับขอบคุณทีมงาน BBA ทุกๆคนครับผม เรานะครับ BBA พี่ นะ Believe and Live Action นะครับคือความเชื่อและการกระทำที่กล้าหาญครับนะครับ นะครับก็นะครับสิ่งที่เราอยากจะฝากเอาไว้นะครับก็คือการทำงานหนักนะครับ ใส่ความปรารถนาที่แรงกล้าเข้าไปนะครับแล้วชีวิตจะประสบความสำเร็จนะครับมีเรื่องเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมจำมานะครับก็คือโซเครติสนะครับเป็นนักปราชญ์นะครับชาวชาวกรีกใช่ไหมครับก็นะครับมีวันหนึ่งนะครับลูกศิษย์เดินมาถามนะครับว่าชีวิตจะประสบความสำเร็จเนี่ยช่วยอธิบายคำว่า แรงปรารถนาความปรารถนาแรงกล้าให้ฟังหน่อยนะครับโซเครติสก็เงียบครับแล้วก็เดินเดินเดินพาลูกศิษย์เดินชมนกชมไม้ไปนะครับแล้วก็ไปถึงสวนหลังบ้านนะครับมันจะมีสระน้ำอยู่มีบ่อน้ำอยู่นะครับแล้วโซเครติสก็ถีบลูกศิษย์ลงปักลงนะครับแล้วก็ร่วงไปในบ่อ แล้วโซเครติสก็กระโดดลงไปนะครับแล้วทีนี้ก็เอามือกดหัวลูกศิษย์ตัวเองเอาไว้นะครับเขาก็ดิ้นดิ้นทุรนทุรายนะครับจะขึ้นมาจากน้ำนะครับก็ดิ้นดิ้นดิ้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับแล้วสุดท้ายเฮือกหายใจสุดท้ายนะครับใจจะขาดนะครับขอบคุณมากครับ <laughs> นะครับคือในช่วงในช่วงสุดท้ายนะครับที่ ใจจะขาดเนี่ยนะครับเขาก็ดิ้นกระโดดพรวดขึ้นมานะครับแล้วก็ ชี้หน้าด่าโซเครติสบอกว่าไอ้แก่บ้าหรือเปล่ามากดหัวคนคนใจจะขาดนะครับโซเครติสบอกว่าเนี่ยกำลังสอนคำว่าความปรารถนาอันแรงกล้า มันต้องฮึด ฮึดแบบนี้ตายครับถ้าจะประสบความสำเร็จนะครับต้องใส่ใจเข้าไปนะครับคิดว่าทำแล้วทำเพื่อรอดตายนะครับวันนั้นคุณจะประสบความสำเร็จเองครับขอบคุณมากครับ
Let's go, let's go, let's go อยากชวนให้เธอไป